ต้องไม่ลืมนะคะ ภิกษุเป็นผู้ขอ หมายความว่าอะไร หมายความว่าภิกษุไม่มีทรัพย์สมบัติ ไม่มีแม้แต่อาหาร ด้วยเหตุนี้นะคะ การที่เป็นผู้ที่รักษาพระวินัยบัญญัติในการที่จะขัดเกลากิเลส เป็นที่ควรเคารพอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นผู้ที่มีศรัทธาก็ทนุบำรุงพระภิกษุนะคะ ซึ่งเป็นผู้ที่จะสืบทอดพระศาสนาโดยการที่ถวายปัจจัยที่สมควร เพราะฉะนั้นภิกษุทำอาหารเองไม่ได้ จะทำกับข้าวรับประทานเองหรือจะทำอะไรไม่ได้ทั้งหมดนะคะ ด้วยเหตุนี้คฤหัสถ์จึงเป็นผู้ที่ควรศึกษาพระวินัย พอที่จะรู้ว่าบรรพชิตนั้นคืออย่างไร เพื่อที่จะได้ทนุบำรุงพระศาสนาให้ถูกต้องด้วย เพราะเหตุว่าถ้าผู้ที่ สมควรที่จะเป็น หัวหน้าของพุทธบริษัท แต่ความประพฤติไม่เหมาะสม ผู้นั้นก็จะเป็นหัวหน้าของพุทธบริษัทไม่ได้ เพราะเหตุว่าคนเลว แล้วก็จะเป็นหัวหน้าคนดีได้อย่างไร
ครับกราบท่านอาจารย์ครับก็แม้แต่ความหมายของภิกษุ ประการหนึ่งก็คือผู้ใกล้ชิดพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่า ออกบวชตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสละ ทรัพย์สมบัติมีค่าใน คฤหัสถ์ทุกอย่างทุกประการ ผู้ที่จะอุปสมบทในพระพุทธศาสนาก็สละเหมือนอย่างพระองค์ครับท่านอาจารย์ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นจะมีการที่ว่านะคะ เอ่อ เป็นพระภิกษุแต่ยังมีสมบัติ มีทรัพย์สิน มีเงินทองไม่ได้เลย
ครับ
แต่ก็ได้ทราบมาว่านะคะ ทางกฎหมายเนี่ยค่ะ ให้พระภิกษุที่จะได้รับมรดกเนี่ย ไปรับมรดกในฐานะเป็นนาย ไม่ใช่เป็นภิกษุ นี่ก็เป็นการที่ไม่เข้าใจพระธรรมวินัยเลยนะคะ แล้วก็พอรับมรดกแล้วก็กลับมาเป็นพระภิกษุได้อย่างไร มีทรัพย์สมบัติได้อย่างไร เนี่ยค่ะ ถ้าไม่ศึกษาพระธรรมแล้วนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่า เพราะไม่รู้จึงทำให้พระศาสนาเนี่ยค่ะ ค่อยๆเสื่อมลง
ก็จริงๆก็ได้สนทนาถึงสาระสำคัญของเพศที่สูงยิ่งจริงๆนะครับ ก็คือเพศบรรพชิตหรือว่าผู้ที่อุปสมบทในพระพุทธศาสนาครับ ก็จะกราบเรียนอาจารย์นพแทรกตรงนี้นิดหนึ่งครับว่าจริงๆแล้ว ความเป็นสมณะความเป็นบรรพชิตนะครับ ถ้ารักษาไม่ดี ก็จะมีแต่ฉุดคร่าไปสู่อบายเท่านั้น ก็เป็นพระธรรมที่พระองค์ทรงตรัสเตือนครับอาจารย์นพครับ ก็แสดงเห็นถึงว่าถ้าใครก็ตามที่ประพฤติไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ก็มีแต่จะ ตกไปสู่ที่ต่ำโดยส่วนเดียวครับ
เพราะเพราะว่าอกุศลธรรมนะฮะ ย่อมนำไปในทางที่ต่ำอยู่แล้ว แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับเพศด้วยนะครับ เพราะว่าผู้ที่ เป็นเพียงคฤหัสถ์ ไม่ได้ปฏิญาณตนว่าเป็นบรรพชิต ไม่ได้เป็นหัวหน้าของพุทธบริษัททั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ตามสมควร กับอกุศลกรรมนั้น ถ้าล่วงอกุศลกรรมบท เช่นมีการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ เป็นต้นเนี่ยนะครับสำเร็จกรรมบท เป็นกิเลสที่มีกำลังแรงอกุศลเจตนานั้น สำเร็จเป็นกรรมครบองค์นะฮะก็เป็นปัจจัยให้ไปเกิดในอบายภูมิได้หรือได้รับอกุศลวิบากหลังจากที่เกิดแล้วเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิตก็ตาม ถ้าร่วงอกุศลกรรมบทแล้วก็สำเร็จเป็นอกุศลกรรม นะฮะส่วนหนึ่ง ทีนี้ส่วนที่เป็นอกุศลจิต ที่ไม่ประพฤติปฏิบัติตาม พระวินัย ซึ่งพระวินัยเนี่ย ใครบัญญัติพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงบัญญัติ เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์ก็ได้อธิบายดีมากเลยนะครับว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยครับพระองค์เนี่ยเป็นพระสัพพัญญูทำไมพระองค์ไม่ทรงบัญญัติพระวินัยทีเดียวให้ครบเลย สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อไม่ต้องรอทีละข้อทีละข้อรอให้มีเหตุการณ์ก่อนบางคนก็คิดว่าเหมือนพระองค์เนี่ยต้องให้มีเหตุการณ์ก่อนถึง ทรงคิดได้แต่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับ ที่ท่านอาจารย์ได้อธิบายเมื่อสักครู่เนี่ย เพื่อให้เห็นความ ลึกซึ้งและเห็นโทษประจักษ์กันจริงๆว่ามีเหตุการณ์เช่นนี้นะ ชาวโลกติเตียนนะหรือว่าเป็นความประพฤติที่ไม่เหมาะสมอย่างไรมีตัวอย่างชัดเจนเป็นต้นบัญญัติพระองค์จึงทรงบัญญัติพระวินัยทีละข้อทีละข้อตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อให้ พระภิกษุเนี่ยฮะได้เห็นถึงความละเอียดลึกซึ้งและเกิดความละอาย ที่จะไม่ล่วงสิกขาบทนั้นๆ จนเป็นพระวินัยทั้งสองร้อยยี่สิบเจ็ด สิกขาบทนะครับของพระภิกษุเนี่ย แต่ถ้าผู้นั้นเนี่ยไม่ละอาย จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อสักครู่อาจารย์วิชัยก็ได้ยกข้อความในอัคคิขันโทปมสูตรมาเนี่ยครับ เมื่อพระองค์ท่านทรงแสดง โทษ ของการที่ ล่วงพระวินัยแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ภิกษุหกสิบรูปเนี่ยที่ล่วงอาบัติปาราชิกเนี่ย ก็ดีนะฮะที่ท่านถึงกับกระอักเลือด หรือว่าภิกษุที่ล่วงอาบัติไม่ถึงปาราชิกก็รู้สึกว่า ละอายอยู่ไม่ได้แล้วฮะส่วนภิกษุที่ ประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมพระพระธรรมวินัยท่านก็ มีความปลาบปลื้มใช่ไหมครับแต่ทั้งสองทั้งสองประเภทแรกที่ลาสิกขาไปเนี่ยฮะท่านเป็นผู้ที่ละอายนะฮะ ท่านเป็นผู้ที่ละอายไม่ได้เป็นอลัชชีคือผู้ไม่ละอาย ถ้าเป็นผู้ละอายนะครับล่วงสิกขาบทถึงขั้นปาราชิกไปแล้วนะฮะเกิดความสำนึกแล้วก็รู้ว่าไม่สามารถจะอยู่ในเพศบรรพชิตได้แล้ว แต่ก็ไม่ได้จำกัดว่าจะเมื่อเป็นคฤหัสถ์แล้วจะฟังธรรมะไม่ได้ ถ้าไม่ได้ทำอนันตริยกรรมอะไรที่ถึงขั้น กั้นนะฮะ ที่จะกั้นการอบรมเจริญปัญญาก็สามารถที่จะ อบรมเจริญปัญญาในเพศคฤหัสถ์ได้ใช่ไหมฮะอาจารย์วิชัยภายก็มีข้อความว่าภายหลังท่านก็สามารถบรรลุธรรมกันได้ด้วยนะครับ แต่ผู้ที่ ล่วงสิกขาบททั้งหลายกระทำย่ำยีพระวินัยแล้วนะฮะ ไม่สำนึกไม่ละอายเป็นอลัชชี ครองผ้ากาสาวพัดไว้เพื่อ หลอกลวง เพื่อทำลายพระธรรมวินัย คิดสิครับว่าโทษจะเป็นเช่นไร นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยฮะก็อยากจะกราบเรียนถามท่านอาจารย์ เพื่อความชัดเจนครับว่าการล่วงสิกขาบทสำคัญคือเมื่อล่วงแล้วเป็นปาราชิกทั้งสี่ประการเนี่ยฮะ เป็นอกุศลธรรมที่รุนแรง อย่างไรพระองค์ท่านจึงทรงบัญญัติว่าบุคคลนั้นต้องหมดจากความเป็นบรรพชิต และไม่สามารถที่จะมาอุปสมบทเป็นพระภิกษุได้อีกครับท่านอาจารย์ อกุศล ที่ล่วง สิ่งเหล่านี้นะครับ
ค่ะเพราะความไม่ละอายเมื่อได้กระทำไปแล้วนะคะก็ไม่สามารถที่จะมีความมั่นคงต่อไปที่จะขัดเกลากิเลสในเพศบรรพชิต กิเลสยังไม่หมดค่ะเกิดอีกก็ได้ วันนี้รู้สึกว่าได้ทำผิดไปแล้วนะคะบางท่านก็ปลงอาบัติแล้วก็ทำต่อไปอีกเรื่อยๆอย่างนั้นก็เป็นไปไม่ได้นะคะที่จะเป็นบรรพชิตหรือภิกขุในพระธรรมวินัยโดยเฉพาะเมื่อได้รู้เรื่องของปาราชิกแล้วนะคะแล้วยังสามารถที่จะไม่ละอายจนกระทั่งทำอย่างนั้นได้ก็ไม่ สามารถที่จะเป็นบรรพชิตหรือเป็นภิกษุได้อีกต่อไปใครจะรู้ว่ากิเลสวันหลังจะเป็นยังไง
ครับ เพราะว่าเมื่อ พิจารณาถึงอันตรายิกธรรมเนี่ยฮะ ไม่ต้องถึงขั้นอาบัติปาราชิกนะครับที่จะไปอบายแม้อาบัติเล็กน้อย ทุกกฎเนี่ยแล้วไม่ได้ ปลงอาบัติปล่อยปละละเลยไปนะฮะ อย่างเช่น พระเถระในสมัยพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าพระองค์ที่แล้วเนี่ยนะฮะ พระเถระรูปนี้ท่านบำเพ็ญสมณธรรมมาตั้งหลายหมื่นปี เป็นหมื่นหมื่นปีนะฮะไม่ได้ล่วงสิกขาบทอะไรเลยเพียงแต่ตอนที่ท่านลงเรือเนี่ยฮะข้ามฝั่งเนี่ยท่านก็ไป เหนี่ยว ต้นตะใบต้นตะไคร่น้ำไว้แล้วก็เรือออกก็เลยกระชากขาดไปก็เป็นอาบัติเล็กน้อยเท่านั้นนะฮะแต่ท่านก็ ว่าจะปรงอาบัติแล้วก็ไม่ได้ปรงอาบัติพอตอนใกล้จะมรณภาพนะครับก็ มี กรรมมนิมิตและนะฮะว่ามี ต้นตะไคร่น้ำมาพันคอแล้วท่านก็ต้องไปเกิดเป็นพญานาคเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นอาบัติเล็กน้อยเนี่ยฮะไม่ถึงปาราชิกเนี่ยแต่ก็เป็นอันตรายิกธรรมสำหรับผู้ที่เป็นภิกษุ ผู้เป็นหัวหน้าพุทธบริษัท ถ้าละเลยไปแม้เพียงเล็กน้อยนะครับตายก่อน แล้วยังไม่ทันปลงตอนนั้นไม่รู้จะปลงอาบัติเนี่ยนะท่านยังต้องไปอบายเลยนะแค่อาบัติเล็กน้อย นี่ถึงอาบัติปาราชิก มีพระธรรมมีพระวินัยก็ไม่ศึกษา หรือถึงรู้ ก็บิดเบือนซะว่าเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาได้ นะหรือว่าเอาคืนแล้วนี่ ใช่ไหมฮะ สมมติเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย เอามาแล้ว ทรัพย์สมบัติทั้งไหนแล้วก็คิดว่าคืนแล้วพ้นใช่ไหมฮะแต่จริงๆไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยพระวินัยนี่ชัดเจนทุกข้อทุกประการนะฮะมีความละเอียดเมื่อเป็นเช่นนี้นะฮะ ยิ่งกว่าอาบัติทุกกฎเนี่ยเป็นอาบัติปาราชิกแล้วก็ยังไม่ได้ มีความละอายนะฮะแล้วจะไม่ไปอบายได้ยังไงครับ
ค่ะ ปัญหาที่น่าคิดนะคะคือว่าทำไมต้องเป็นพระภิกษุ เพราะเหตุว่าคฤหัสถ์ก็สามารถที่จะฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมขัดเกลากิเลสได้ และก็ทำไมจึงต้องเป็นพระภิกษุและเป็นพระภิกษุที่ไม่ได้ศึกษาพระธรรมวินัยแล้วก็ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติตามพระวินัยด้วยเพราะฉะนั้นทำไมจึงต้องเป็นพระภิกษุ เพราะว่าเป็นคฤหัสถ์ก็ศึกษาพระธรรมได้เมื่อมีศรัทธาและก็รู้ว่าไม่สามารถที่จะดำรงเพศบรรพชิตซึ่งสะอาดบริสุทธิ์ตั้งแต่เช้าจรดค่ำดุจสังขะพระวินัยทุกข้อขัดเกลากิเลสอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ที่มีกิเลสและก็ไม่สามารถที่จะรักษาพระธรรมวินัย แล้วจะเป็นภิกษุทำไม
ครับท่านอาจารย์ครับถ้า ที่ท่านอาจารย์ถามมานี้ก็ สามารถที่จะพิจารณาได้ว่าท่านเหล่านั้นเป็นผู้ที่ไม่รู้แล้วก็เป็นไปด้วยความอยากความต้องการครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเป็นคฤหัสถ์ที่ดีนะคะก็แสนยาก แล้วก็จะสามารถเป็นถึงพระภิกษุในธรรมวินัยก็ต้องเป็นผู้ที่มีศรัทธาอย่างมั่นคง มีปัญญาแล้วก็มีการเคารพอย่างสูงในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย เพราะว่าจะต้องประพฤติปฏิบัติตามพระวินัยที่ทรงบัญญัติไว้
พุทธัง สารนัง คัจฉา มิ ธัมมัง สารนัง คัจฉา มิ สังฆัง สาร คัจฉา มิ